สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่จะมีจริงๆหลักๆอ่ะจะมารีวิวไอ้ตัวนี้นี่เป็นที่จัดระเบียบของ samorga นะคะที่จะเอามาใช้กับน้อง Classic Small ของ F เนอะตัว เก้า นิ้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีรายการแทรก <laughs> ขอรายการแทรกนิดนึง นั่นคือนี่จะมา mini unboxing จะบล็อกก็ไม่ใช่มาเป็นซองเออคือวันก่อนอะ ได้นี่มาทุกคน ซี เอฟ อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูละกันอธิบายไม่ถูก <laughs> คือจากร้านเดิมร้านนี้นะคะแบรนด์เนม แอท พี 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 นะที่ F แบบดูประจำนะก็ตอนแรกก็แบบลังเลอันเนี้ยว่าจะเอาหรือไม่เอานะแล้วก็ตอนแรกเขาขายราคาหนึ่งใช่ไหมแล้วเหมือนแบบมันน้องมันก็แบบรอบางทีเป็นเนื้อคู่เออเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว <laughs> ก็เลยเขาอะ ลดราคาเนาะแล้ว F ก็เลยไป ซี เอฟ มานะคะตัวนี้เป็นแบบเดี๋ยวขอยัดทรงน้องให้มันดูดีก่อนนะ เป็นแบบว่าถ้าเกิดใครวันนั้นเหมือนมีคนดูหลายท่านอะที่แบบตาม F ไปดูอย่างเงี้ยก็น่าจะเห็นนะว่า เอฟ ซี เอฟ อะไรมา นี่เป็นน้อง cosmetic นะคะ cosmetic bag นะซึ่งไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นของอะไร จี จี มาเต็มขนาดนี้ Gucci ของ Gucci Gucci นั่นเองนะคะก็ขอดูสภาพก่อนคือไม่ได้คาดหวังอะไรอะทุกคนได้มาแบบพันกว่าบาทอะพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพันห้าเออเรียกว่าพันห้านั่นแหละนะคะก็มีแบบถลอกตรงนี้นิดนึงผ้ามันถลอกนิดหน่อยนะก็ตามนั้นค่ะไม่ซีเรียสเออได้มาก็ค่อนข้างถือว่าคุ้มราคาด้านในเป็นแบบนี้นะ นี่เออก็ถือว่าโอเคไหมโอเคแหละเออโอเคเถอะ <laughs> นะคะเป็นแบบ unboxing เล็กๆเออก่อนที่จะเข้าเรื่องของเรานะคะคือก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องทำคลิปแยกหรอกสำหรับอันนี้มันเป็นแบบไอเทมเล็กๆเนอะกลัวแบบทุกคนจะแบบอะไรแค่นี้ยังต้องมาทำคลิปแยกอีกอะไรอย่างงี้นะคะก็เป็นแบบช่วงแทรกเออน่ารักแม้น่ารักนะเป็นสีชมพูอย่างงี้เอาไว้ใส่เครื่องสำอางนะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้เออปีใหม่นี่แหละจะเอาไปใช้นะอ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเราก็คือเอฟอะได้สั่งตัว samorga Organizer ตัวนี้นะคะรอบนี้ F สั่งจาก ไอ จี นี้นะคะทุกคน แอดมิน Alice นะคือเป็นอีกหนึ่ง ไอ จี ที่เขาขายตัว samorga Organizer เนี่ยประจำนะคะ F เห็นมานานแล้วแหละคือ follow ทิ้งไว้นานแล้วนะคะแต่ว่าที่ไม่เคยซื้อเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าปกติอะไม่ใช่กระเป๋าทุกใบที่ F จะใช้ Organizer ทุกคนถ้าเกิดใคร ตามคลิป F มาเรื่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่าบางใบ F ไม่ได้ใส่ บางใบก็ใส่เนาะซึ่งปกติอะใบที่ F จะใส่ organizer หรือที่จัดระเบียบพวกเนี้ยมันจะเป็นต้องเป็นใบที่แบบเป็นกระเป๋าใบใหญ่ที่มันแบบเป็นพวกทรง tote Dior Book Tote Neverfull อะไรอย่างเงี้ยที่มันใหญ่เกินอ่ะเออต้องการการจัดระเบียบของนะคะ F ก็จะใช้ แต่ว่าในพวกกระเป๋าใบเล็กๆอ่ะส่วนใหญ่ F จะไม่ได้ใช้เนื่องจากเคยซื้อมาหลายทีแล้วมันไม่ work ทุกคน ยกตัวอย่างเช่นไอ้ Speedy Mini เอช แอล เนี่ยอันเนี้ยของ F อ่ะ F ก็ไปทำที่จับระเบียบมานะไปสั่งตัด <laughs> ไปซื้อมาสั่งตัดเพราะกะว่าแบบเอออยากให้มันแบบมีการ organize ด้านในทรงให้มันสวยขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอใส่ไปแล้วอ่ะมันค่อนข้างกินที่ทุกคน เออ คือพอเราไม่ได้สั่งแบบอย่างของ Samorga หรือของยี่ห้อที่เขาแบบราคาสูงนิดนึงเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกเนอะว่าแบบเป็นความหนาความบางอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าพอความงกของ F ไง เออ อาจจะผิดที่ F เองนี่แหละ เอาจริงนะ <laughs> ความงกของ F ก็ไปสั่งตามแบบตาม Shopee บ้างตาม ไอ จี ทั่วไปบ้าง ซึ่งพวกนั้นน่ะมันจะมีความหนาประมาณนึง เออ พอไปใส่ในกระเป๋าใบเล็กมันก็จะกินที่นะคะ แม้แต่ Chanel Reissue ใบเนี้ย F ก็ไปสั่ง Organizer มาทุกคน งงมากแม่ แล้วปรากฏเป็นไง จุดเด่นของ Reissue คือใส่ของได้เยอะ พอใส่ Organizer แบบนี้เข้าไปก็ใส่ของได้น้อยจ้ะ <laughs> ใช่ แล้วก็ไม่ work เออ แต่ว่ารอบนี้นะ F สั่งมาให้น้องคลาสสิกเก้านิ้วตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆมันเป็นกระเป๋าใบเล็กใช่ไหม เดี๋ยวเอาให้ดู เออ มันก็เป็นกระเป๋าใบเล็ก ไม่ได้ใหญ่มากมายเลยทีเดียวแล้วทำไม F ถึงต้องใช้ Organizer นะคะ เพราะว่า F อะอยากรักษาไอตัว interior ของกระเป๋าเนี่ย เนี่ยไอตัวหนังด้านในเนี่ยอยากรักษาให้มันดีนะคะ แม้แต่ตอนที่ใช้จัมโบ้ F ก็ไม่ได้ใส่ organizer นะทุกคน เออของจัมโบ้ก็คือเป็นอีกเคสหนึ่งว่าสั่งของราคาถูกมาแล้วใช้ไม่ work <laughs> เหมือนกัน เออหลังจากนั้นก็เลยแบบไม่เคยได้ใช้นะคะ เพราะว่า F มองว่าตอนน้องจัมโบ้น้องจัมโบ้ค่อนข้างใหญ่ แล้วเวลาใส่ของเข้าไปอ่ะมันไม่มีการแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ต้องบีบอัดเยอะเออเวลาเราปิดกระเป๋ามันจะไม่อัดของเยอะนะ แต่ว่าพอเป็นน้องใบเล็กเนี้ยถ้าเกิดใส่ของแบบเต็มๆหน่อยอ่ะมันมันจะมีการบีบอัดและเอฟกลัวว่าหนังข้างในมันจะกดทับเป็นรอยนะคะ ก็เลยอยากได้ organizer มาใส่นะ เพื่อป้องกันการเกิดรอยด้านใน interior กระเป๋านั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเอฟก็คิดสละตะเนอะตอนแรกก็จะแบบเออไปดูตามแบบช้อปปง Shopee <laughs> ตามภาษาคนขี้งก <laughs> ก็ไปดูมาว่าแบบเออเขาจะมีแบบบางไหมนะเพราะเรารู้อยู่แล้วแหละว่า Samorga เขามีแบบบางเออแต่ว่า <laughs> ก็แบบอยากรู้ว่าแบบของถูกจะมีหรือเปล่า <laughs> เออปรากฏไม่มีจริงๆทุกคนก็เลยไปยอมสั่ง Samorga มา <laughs> แบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดู เอฟขอโค้ดส่วนลดมาให้ทุกคนด้วยนะ เออ เดี๋ยวเอฟขึ้นโค้ดส่วนลดให้ ตรงนี้นะคะ ก็เอาไปใช้ได้กับ ไอ จี Admin Alice อันนี้นะคะ นี่ให้ดูก่อนเป็นสีเบอร์กันดีแบบนี้ อ่า เป็นแบบบางนะคะ เดี๋ยวเอฟอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่ามันแตกต่างจากพวกราคาถูกยังไงบ้างนะ หนึ่งเลยคือทุกคนมันเป็นแบบบาง เห็นปะ เห็นความบางปะ ซึ่งปกติมันจะหนากว่านี้ เออ แล้วมันจะกินที่ในกระเป๋า แต่ว่าตัวเนี้ยพอมันเป็นแบบบางปุ๊บ มันจะไม่กินที่ในกระเป๋าค่ะทุกคน สอง ที่เอฟสังเกตนะ คืออาจจะมีบางร้านที่ทำเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยเห็น ก็คือการเว้นเว้าอย่างเงี้ย เว้าเข้าไปแบบเนี้ยทุกคน เพราะว่าเวลากระเป๋าอ่ะ กระเป๋าของเราอ่ะ มันจะมีรอยเว้าตรงนี้ถูกไหม แล้วถ้า organizer ตัวปกติตัวทั่วไปเนี่ย เวลามันไม่เว้าอะทุกคน มันจะเกิดการดันกันเกิดขึ้น เออ แล้วมันก็จะมีสิทธิ์ทำให้มันแบบเสียทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ฉะนั้นของ samorga เขาก็จะเว้าตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้มันเป็นตรงตามรูปของกระเป๋าเลยทีเดียวนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ตอนแรกเอฟไม่รู้เลย แล้วเอฟเพิ่งมาสังเกตตอนที่เอฟได้ของมาเมื่อวานก็คือทุกคนเห็นปะ เห็นป่ะว่าด้านบนกับด้านล่างมันยาวไม่เท่ากัน <laughs> สารภาพ ตอนแรกสารภาพเลยว่า เฮ้ย defect ปะวะ อย่างเงี้ย <laughs> defect หรือเปล่า เออ อันตั้งพันกว่าบาทอะไรอย่างงี้ ปรากฏพอลองใส่ปุ๊บ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ก็คือเดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วจะบอกว่ามันคืออะไรนะ อ่า แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นแบบ slip pocket หนึ่งอันถ้วนแบบนี้นะคะ อุ้ยมีด้ายติดอยู่แป๊บนึงเอาออกก่อน อ่า นะ ซึ่งถามว่า เอฟชอบไหม เอฟชอบ คือปกติอะเข้าใจนะ พวกบริษัท organizer ที่เขาทำอะเขาพยายามจะใส่ฟังก์ชันเข้าไปให้มันแบบใช้งานได้ดูเยอะๆ นู่นนี่นั่น ใส่แบบวงแก้วน้ำ ใส่ช่องซิปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาจริงๆเนี่ยตัวส่วนตัว เอฟนะ เอฟไม่ค่อยได้ใช้เลยทุกคน แล้วทีเนี้ยพออันเนี้ยมันมีแค่ช่องเสียบของอย่างเงี้ย เออ มันก็โอเคมากขึ้น เอาไว้เสียบแบบพวกแบบบัตรจอดรถหรือสลิปของที่แบบเราซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เพียงพอแล้วสำหรับเอฟนะคะ ก็เลยคิดว่าถูกใจแบบนี้มากๆเลยนะ นี่ อ่า ประมาณนี้ ด้านนี้เขาก็จะมีเขียนคำว่า samorga อยู่ด้วยนะคะ รอบนี้ก็คือโชคดี รอบที่แล้วอะเอฟสั่งของพี่โคตินมาใช่ไหม อืม อันเนี้ยในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนละร้านกัน รอบนั้นแบบเอฟมีความแบบเรื่องมาก <laughs> อยากได้สีนั้นสีนี้ก็เลยมีความต้องรอ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาสีแฟนซีอะไรมากมาย ก็เลยเอาสีเบอร์กันดี ตาม interior ของกระเป๋าเลย เขาก็เลยมีพร้อมส่งนะคะ ทีนี้เรามาลองใส่กันเลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวลองใส่ของให้ดูด้วยนะคะ เนี่ยคือด้านในน้องอ่ะก็จะมีความแบบเป็นหนังนี้ใช่ไหม แล้วพอมันไม่ได้ใหญ่มากอะทุกคน มันจะมีความแบบของมันเอฟรู้สึกว่าของมันเบียดกันน่ะ เออ แล้วพอเบียดกันเอฟกลัวมันแบบไปทับเอาหนังเป็นรอยอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขอเอฟใส่แป๊บหนึ่ง เวลาเราใส่นะคะ ก็เมื่อกี้ที่เอฟบอกมันจะมีด้านบนด้านล่าง ด้านที่สั้นกว่าจะใส่เข้าไปด้านในของกระเป๋า นี่ ด้านที่สั้นกว่านะ จะอยู่ด้านในชิดกับคำว่า Chanel แบบนี้นะ อ่า คิดว่าน่าจะถูกนะ อันนี้เข้าใจไปด้วยความคิดของตัวเอง แต่คิดว่าแบบมันน่าจะใช่ เพราะว่าพอลองใส่แล้วแบบเออมันจริงใช่จริงด้วย <laughs> เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งของตัว Organizer นอกจากปกป้อง interior นะทุกคน อีกจุดหนึ่งคือมันปกป้องสติกเกอร์โฮโลแกรมค่ะ ไม่ให้มันหลุดแบบกระจายหายไป เพราะว่าถ้ากระเป๋าของเรานะสติกเกอร์โฮโลแกรมมันหลุดหายไปใช่ไหม ราคาจากแบบดีๆก็อาจจะตกฮวบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ อืม นะคะ นี่ใส่แล้วข้างในเป็นแบบนี้ นี่เป็นไง เออ แล้วทำไมถึงเขาถึงทำไม่เท่ากันรู้ไหมทุกคน เพราะว่าเพิ่งสังเกตเหมือนกัน ทุกคนเห็นป่ะว่าด้านในของกระเป๋าอะด้านในที่มันชิดกับตัวฝากระเป๋าอะมันจะมีความแคบกว่าด้านหน้า เออ คือถ้าสังเกตอะสังเกตจากไอ้รอยพับตรงนี้ก็ได้โอ้ยมีความลำบากในการรีวิว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่กล้าแหกน้องเยอะด้วยอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะประมาณนี้ ถ้าสังเกตสังเกตจากรอยพับตรงนี้นะคะทุกคน มันจะกว้างกว่าข้างใน เออ เห็นไหมเห็นเหมือนเอฟไหมเห็น เห็น เข้าใจใช่ไหม <laughs> กลัวไม่เข้าใจอ่ะ เออ แต่ว่าตรงช่องตรงเนี้ย ความแบบความพับตรงเนี้ย มันจะกว้างกว่าอันข้างในนะคะ นั่นคือเหตุผลที่เขาทำข้างบนกับข้างล่างเมื่อกี้ไม่เท่ากัน เออ ตอนแรกเอฟก็แบบเฮ้ย defect หรือเปล่า ของก็ไม่ได้ถูกนะอะไรอย่างงี้ ปรากฏพอใส่แล้วแบบ เออ ใช่ว่ะ เข้าใจแล้วว่าเหตุผลคืออะไรนะคะ นี่ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ สีก็จะใกล้เคียงกันเลยนะคะ โอเคมากๆเลย อ่ะ ทีนี้มาใส่ของ อืม ทีเนี้ยพอใส่ของปุ๊บอะก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ตอนแรกเอฟก็จะแบบพอจะใส่กุญแจลงไปก็กลัวแบบเออจิ้ม interior กระเป๋าโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เลยค่อนข้างเกรงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าใบนี้ก็คือเพิ่งได้มาไม่นานนะ ยังไม่ได้มีความแบบชินกับน้องที่แบบจะอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใบนี้ราคาค่อนข้างสูงอ่ะ เออ ก็มีความรู้สึกว่าต้องถนอมน้องมากกว่าปกติ <laughs> อีกนิดนึงนะ อ่ะ นี่ใส่ของเข้าไปเป็นแบบนี้อ่า เอ็กก็จะใส่ของเป็นแนวตั้งนะคะสำหรับใบนี้ เพราะว่ามันเป็นใบที่มันไม่ได้ใหญ่มากอะทุกคน เออ มันต้องใส่ของแนวตั้ง อ๋อ เดี๋ยวนะ ใส่แบบนี้ แนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะแบบนี้ก็ได้ คือจริงๆเมื่อกี้ลองไปแล้วรอบนึงแล้วก็ลืม อืม <laughs> ลืมนะ อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็ทับไปอย่างนี้ นี่ ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นตั้งบ้างนอนบ้างอย่างนี้นะ ก็ได้เหมือนกัน ก็จะหยิบ AirPods สะดวกมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัว เอ่อ Slip Pocket ที่ตัว Organizer เขามีให้เนี่ย ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ เอาไว้ใส่แบบเสียบพวกบัตรพวกอะไรก็ได้นะ เออ โอเคไหมทุกคน เอฟว่า เอฟว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะ สำหรับถ้าเกิดเป็นกระเป๋าใบที่เราต้องการรักษามากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ แบบนี้นะ เออ ถือว่าเป็นแบบ organizer ที่ประสบความสำเร็จ คือปกติอะซื้อ organizer มาประมาณแบบสมมติตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อะจะบ้งประมาณแบบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริง เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายจริงๆเออฉะนั้นน่ะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจอะ ก็ไปทักที่ ไอ จี นี้ได้นะคะ ไอ จี admin Alice นะแล้วก็แจ้งโค้ดส่วนลด เอฟ เอฟ หนึ่งศูนย์ แบบนี้นะคะก็เหมือนเดิมไม่ได้ว่ามีสปอนเซอร์ใดๆคือไป ซี เอฟ มาได้ของปุ๊บแล้วมัน work นะพอมัน work ปุ๊บก็เลยแบบเออบอกเขาว่าเออเออเอฟมีช่อง YouTube ด้วยนะแล้วเอฟอยากเอามาให้แบบเออเผื่อคนดูเอฟแบบอยากซื้ออะไรอย่างงี้ขอโค้ดส่วนลดหน่อย <laughs> แต่ไม่ได้ขอให้ตัวเองงงไหมเออ ไม่ได้ขอให้ตัวเองตัวเองจ่ายราคาเต็มนะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถือว่าแบบเออมีของดีมีคุณภาพอยู่นะเออว่าได้ที่ซะที่ไหนล่ะนี่แบบนี้นะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบก็เออไปทักได้ใน ไอ จี นี้นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะแล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าอ้ออย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง เอฟ ด้วยนะไว้เจอกันอีกทีค่ะสวัสดีค่ะ